มีกุ้งอบวุ้นเส้น ว้าว มี เอาเลยหมึกย่างก็มีข้าวหลามก็มี เอาอะไรดี นี่ไงที่พิมมี่ซื้อวันเมื่อวาน เนี่ย
เดี๋ยวกลับมา
นี่แมลงนี่ไงที่ที่พิมมี่ซื้อแมลง อันนี้ด้วงมะพร้าว
อยากกินน่ะผสมยังไง
อันไหนบ้าง
นี่กัน
ขายยังไงคะ
อะไรนะ
อย่างเดียวสามสิบสองอย่างห้าสิบ
เอาสองอย่าง
เอาเอาดักแด้กับ นี่
รู้สึกจะเป็นลมแล้ว
ที่จะเอา เอาอันนี้อย่างเดียวค่ะ แมงกีซอนเหรอคะ อันนี้เรียกอะไรคะ
แม่กระชอนค่ะ
แมงกะซอน <laughs> แมงกีซอนไป อะไรอีกมี นี่ไงที่พี่ทำวันนั้น เอา เอา เอาอันนี้ สามสิบ ขอบคุณค่ะ